ก็อยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ยังอยู่กันในสวนสัตว์หัวหินนะสวนสัตว์หัวหินแล้วเราก็กำลังรอที่จะขี่ช้างใช่ไหมครับ
นะคะขี่ภูผาครับ
โอเคตาต้าจะขี่ภูผาและอาดิซ่าขี่
ใบบัว การกล้วย
การกล้วย
ใช่ภูผาข้างกล้วยอ้อย
ใช่
บัวภาษาไทย ใบบัว
ตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นตอนที่เรากำลังพักผ่อนรอ ช้างมารับเรานะครับ
ค่ะ ดูสิคะมีบ้านเรือนไทยด้วยค่ะ
มีความรู้สึกไงบ้างคะฟ้าใสที่กำลังจะได้ขี่ช้างกลัวไหมคะ ไม่กลัวนะคะ
มีบ้านเรือนไทยอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะทุกคน
อ้อยให้ช้าง
อันนี้ เพราะว่าถ้าเราผ่าน้องจะได้กินแบบสบาย ถ้าเรา บ้านเรือนไทย
ในนี้ก็มีบ้านเรือนไทยสวยๆให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังจากขี่ช้าง แต่เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศบนหลังช้างก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวช้างมาแล้วเราขึ้นกัน
ค่ะ นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์
จับได้เข้ามาใกล้เลยครับ
ตัวเมียตัวนี้ตัวเมีย ตัวกลัวฉุก
จับเลยลูก
ฉันจับฉันจับเธอ
อ่ะถ่ายรูปครับถ่ายรูปหันหน้าหันหน้าหันหน้าให้ให้ถ่ายรูปให้อ่า action เลย action action กันเลยจาน action เลยดู action action เข้ามาเลยครับยืนตรงนี้เลยข้างๆเลยเข้ามาเลยครับเข้ามาใกล้
ตาต้าเข้าไปใกล้ๆไม่ต้องกลัว
ภูผา
action ลูก action เดี๋ยวเราลูก action ลูก
ยิ้มเด็กๆยิ้มอาริซ่ามองกล้องแม่
เข้ามาครับเข้ามาอีกเข้ามาอีกเออนั่นแหละ
จับงวงมาน่ารัก
อ่า
จับงัวเลยอ่ะ ภูผา รอแล้วเนอะ
โดโด้ครับ อ่าโดโด้ครับ
โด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 
โดโด้ครับลูกแล้วโดโด้ครับ เยี่ยมเลยแล้ว
อืมตัวนี้มันสวยอะ
โดโด้เสียงหน่อย อ่า
ทำได้ยังไง
โอ้ตามตามเกี่ยวตามเกี่ยวเสียงอะไร จับได้ครับจับได้ครับ
ตัวไหนแก่สุดเนี่ยครับตัว
แก่สุดครับเป็นแม่ครับแม่ของตัวนั้นครับ
เป็นแม่เพราะว่าเขาไม่มีงาม
อ๋อ ขอจับแม่หน่อยนะ
อ๋อ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่
ตัวนี้สิบห้าครับ
เขาชอบแบบนี้
อ่าตัวนี้ชื่อบัวบัวหมอบัวบัวบัวตูบัวตูบัวตองครับบัวตอง
บัวตองเป็นแม่
ครับ
บัวตอง เป็นผู้หญิงเพราะว่ามันไม่มีงวงค่ะ
ผู้หญิงใช่
ตัวนี้เป็นลูกตัวนี้เป็นแม่
อ๋อตัวนี้เป็นลูกของตัวนี้
ตัวนู้นครับตัวนู้นเป็นลูกของตัวนี้ครับ
อ๋อ
ตัวนู้นเป็นลูกของตัวนี้
หน้าก็จะคล้ายๆกันตาออกแบบ มีมีกระเยอะหน่อยตรงนั้นครับ
อ๋อ แล้วตัวนู้น
ตัวนี้ยังแม่แม่เขาอยู่อยู่อยู่อีกที่หนึ่งครับยังไม่มา นี่แม่ก็โตแล้วฮะ เดินมาใหญ่ใหญ่มาใหญ่มา
สองเสียง
อ่ะเสียงเลยเร็ว
มันร้องได้ด้วยอ่ะตาต้า
เสียงหน่อย
<laughs> ตาต้าเคยเจอมันร้องหรือเปล่า
เอ๊ะ
หนูเคยขี่หนูเคยขี่ช้างมาค่ะ
นี่
เดี๋ยวจะขี่อีกรอบแล้วนะ
ไม่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่พี่ฟ้าใสเคยมาที่นี่เลยอะค่ะ
ตัวมาได้ปะ ปะ เขาในบดิงเลย พวกตายืดขึ้นเลยโอ้ย แค่หน่อย
เค้กแค่
ช้างช้างเขาไปบังคับครับ เขาดมกลิ่น ว่าเป็น คนมีความรู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย ช้างก็จะสัมผัสด้วยกลิ่นครับ เพราะว่าลูกตาเขาเล็กเขาดม เอามีดมีดมาตัดหญ้าครับตัดหญ้านี้ก็ช้าง <laughs>
ฮัลโหล
จับมือเลยจับมือเลยสูงแฮนเก็บเก็บเก็บแฮน เออ เด้อยายเอ้ย
อืม
งาเลยชงงาบนสูงบนสูงบน
มีโชว์งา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 
งา
โอ้ย นี่
มันรักคุณพ่อค่ะ
ยายทำไมบลึกได้ยายนี่
มันอยากให้คุณพ่อขี่มันค่ะ
งานยังไม่ใหญ่นะ
ทำพี่
ทำไมมันต้องไม่จุด
ช้างเขาเขาตกละครับอายุเขาเริ่มมากแล้วครับ ตัวเล็กก็มีครับตัวเล็กก็เริ่มมีเป็นตัวกรรมพันธุ์ด้วย
อ้าวนี่มันเรื่องกับคน ฮัลโหล ผมไม่จับ
จับมือเริ่มบนสูงบน เออ
จับ หนูอยากให้ช้างพูดได้อ่ะ
เอาเดี๋ยวก็พูดกันแล้วพูดเลยส่งเสียงหน่อย อ่าน
จับได้แล้วหนึ่งครั้งเสียงหมาเลยอะค่ะ หนูทำเสียงอย่างนี้ได้อย่างเดียว ขี่มันได้ยัง
เดี๋ยวพี่กำลังเตรียมตัวให้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงได้ขี่แล้วลูก ตอนนี้เราอยู่บนหลังช้างแล้วนะครับจะเจอกัน
หนูโจ้จะพาเราไปไหนเนี่ย โดโจ้จะพาเราไปไหน
ว้าว ตอนนี้เราก็อยู่บนหลังช้างแล้วใช่ไหมครับตาต้า
นะคะ
มุมมองสูงเชียว
พี่พี่เขาเก่งมากนะครับ ไม่ต้องรัดเข็มขัดไม่ต้องหน้า เอาแต่ยืนค่ะ
มืออาชีพครับ ผมเดินคู่กับตัวนั้นผมจะได้ถ่ายรูปได้
มาแล้ว สวัสดี เจ้า อะไรดี
อ้าวมันทักทายด้วย
จากข้างหน้าเลยเหรอ
อืมตัวนั้นอยู่หน้าก็ดีนะผมได้ถ่ายตัวนั้นได้ โอเค
เดินหน้า
พี่ฝันแล้วถ่ายกูด้วยนะเองถ้าถ่ายเองถ่ายข้าแล้วฝัน
อย่าเกรงนะครับอย่าเกรงเดี๋ยวเมื่อย
อลิส
อลิซาพี่ฟ้า bye bye พี่ฟ้าอยู่มุมสูงเลยพี่ฟ้าไม่กลัวเลยตาต้าดูสิเก่งจัง
เดี๋ยวเจ้า
ลงหัวนะคุณแดงลงหัว โอเค
ดูโจ้ตัวใหญ่มาก
อ่ะตาต้ายิ้มให้ตัวเอง ชีส
ชี
ชีส
ชี
โอ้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 
เนี่ย ใส่
ไอซ่ากำลังปลอบใจตัวเองอยู่
มันปลอบใจว่าไงนะแดง เดี๋ยวเราก็ชินเองอะ
เราเราพูดกับเพื่อนเดี๋ยวเราพูดเลยกะที่เองก็จี
มันจะตกตอนนี้ตก
ที่เราไปเกาะช้างมันเดินผ่านน้ำเนาะช้างที่นู่น
แต่นี่เคยไปเกาะช้างด้วยเหรอ
ตกเยอะครับตกช้างครับผม
อ๋อตัวนี้ก็เคยอยู่นู่นเหมือนกันใช่ ใช่ถ้าอยู่เกาะช้างมันจะพาลงน้ำ ขึ้นเขา
ตอกใช่ครับตอกไป บนตรงน้ำตรงนั้น
ใช่ใช่ แล้วก็ไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งด้วยนะ
เกาะช้างที่มันบอกว่ามันมีศพเหรอ
ไม่เกาะช้างที่
อ๋อ
หนูก็เคยไปหนูอาจจะจำไม่ได้
ที่เราไปมุดตามทะเลเหรอ
ไปลาจะไปมาปัจจุบันนะ
ตัวนั้นมันไม่กิน เพิ่งอาบน้ำมา
นี่อลิซ่า
บายบายหน่อยไอ้ซ่า
บายบายค่ะทุกคน เจอกันครั้งหน้านะคะ
ที่ไหนคะ
คนไม่ได้เจอกันอีกนะคะทุกคน
ไอตัวกลางอ่ะถ้าหล่นมาช้างกินก่อนเลยอ่ะเพราะว่าตัวมันเล็กสุดหลงคิดว่านะ
เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วใช่ไหม
ไม่รอหรอกครับไปก่อนดีกว่าครับ
เราไปรอที่ร่ม
เก่งมากเลยนูโด
นี่ชื่ออะไรนะคะ
โลโด
โนโด
โลโด
โลโดเก่งมากเลยโลโด
โดโด เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม
อ๋อจะไหวเหรอ
จะผูกไว้ตรงไหนดีอ่ะ
ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าร้อยโลได้ครับต่อวัน
อือหือ
กินอ่ะ
ครับกินครับมีสับปะรดมีพวกหญ้า
อาหาร
กินเองอะปลอดภัยไม่ใช่ ผีค่ะ
ถ้าตอนถ้าตอนตอนสมัยเกิดในสมัยโบราณเวลาไปรบเราก็จะขี่บนหลังช้างอย่างเงี้ยลูก
แต่เขาไม่ใช้เด็กขี่หรอก
ครับ
นี่ตัวนี้ก็กินมัน
bye bye เร็วอลิซ่าฟ้าใส พี่ฝันจะถ่ายโกกับตาต้าอลิซ่าด้วย
ถ้าฝันที่ถ่ายวิดีโอค่ะ
ลาจะมุด
พี่ฟ้า bye bye เร็ว
บายบายทุกคนเจอกันครั้งหน้านะคะกลับแล้วเหรอ
อืม ไปพูดแกครับ
ไม่ก็บอกว่า
ยังครับยังครับยังครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
ไปต่อ ถอยอ่ะไปต่อเลย
บายบาย alligator
เพราะแล้วทำไมตาต้าถึงชอบเล่นกับอลิซ่า
มา
มันพูดทั้งวันจริงวะ เราจะไปผ่านบ้านเมืองไทย บรรยากาศก็เหมือนกับว่าหนูกำลังจะผ่านเมืองอยุธยา
ใกล้จะถึงสถานีแล้ว
อืม บ้านฉันเป็นอ่างน้ำที่เราจะต้องต่อสู้
ไม่ต้อง
ไม่ทางพม่าข้ามมาได้
เออ ระวังหน้านะพ่อสาย กิ่งไผ่
ไหน
นี่แต่ต้ามีเรือเราต้องลองพายเรือหน่อยเข้ามา
มามา
ว่าจะข้ามไปฝั่งนี้
นะโมตัสสะภะคะวะ โต ถ้าไอ้สอนลงไว้ตรงนี้
ที่นี่มีช้างกี่กี่เชือกครับเนี่ย
สามเชือกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาประมาณอาทิตย์วันอาทิตย์นี้มาตัวหนึ่งครับมาแม่แม่ของตัวนี้จะมาครับ
อ่า
จากเขาใหญ่ครับตรง สวนสัตว์เขาใหญ่นะครับ
อ๋อมาจากสวนสัตว์เขาใหญ่
คนเริ่มมาเที่ยวปกตินะคะ
ก็ไม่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 ถึงแบบก็สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับไม่เท่าไหร่
อ๋อ
เมื่อวานไปตลาดหัวหินไม่มีคนเลยอ่ะ
ใช่ มันก็มีช่วงช่วงสองอาทิตย์ที่แล้วเริ่มเริ่มเริ่มจะเยอะหน่อยครับแล้วพอมามีที่ระยองนะครับ หายเงียบอีกเลย
เออ
ที่ไหนใครๆในกรุงเทพก็พูดอย่างนี้นะตั้งแต่
ครับ
พอมีระยองห้างเงียบเลย
ใช่ระยอง เงียบเลยครับ
ตั้งแต่ แต่ตาอลิซาต้องไปอีกรอบนึง
ช้างนี่มันไม่มีการเดินล้มเลยใช่ไหม
ไม่ครับ
จะพื้นเอียงยังไงมันก็ไม่ล้มนะ
ไม่ครับไม่ครับ
อลิซาต้องไปอีกรอบนึงอ่ะ ที่นี่ ที่นี่เป็นร้าน
นี่ร้านกินข้าวเหรอ
ครับ
ครับ
ทำเป็นร้านอาหารอยู่แต่ตอนนี้ก็มีนะครับมีพิซซ่ามีสเต็กอะไรนะครับ
อ๋อโอเค
บ้านไทยเชิญชมได้นะครับ
พิซซ่าเลย อ๋อใครไม่ค่ะ
ไปจะเข้ามา
จ้า
ขนาดล้างอยู่ที่นี่นะ
ตาได้มีดาบมาหนึ่งอันอ่ะ ต้องกลับมานี้
มีดาบแต่ไม่ได้ใช้สักอันนี้
เด้งลูกไปตู้ที่เดียว
เอาเอาถ่ายมาเอา ถ่ายเพลงมอนเอาวะ
ถ่ายรูปไหมครับผมถ่ายรูปให้ครับถ่ายรูปไหมผมถ่ายรูปให้
โอเคดีครับ
ฮะ
ให้เจ้าไว้เจ้า ยะอา
กลับกลับกัน
เออเจียงเลยเจียงไหมเอ้ย ลือๆสิ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เป็นที่ระลึกก่อน
เขาเขาลงไปแล้วเขาจะขึ้นมายังไงอ่ะ
อ่าระวังมือมือนะครับผมอย่าเหยียบ
หนูบอกว่าที่แบบนี้
อ๋อโอเค
อ่าถ่ายรูป
บนสูงลูก โอ้บนสูงลูก
ชูมิดาบ
โอเคครับมา
ได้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 
ปะมาเลยเลย โอเค
ตอนนี้ผมก็ทำครับมันอยู่
เอามองกล้องด้วยครับมาหันหน้ามา
ลงไปในน้ำลูกบอกมันจะ
หนึ่ง มาหันหน้ามา
ลูกโก
ฮะ
อีกนิดเดียวมันจะพาเราลงไปในคลองแล้ว
หนึ่งสองมองกล้องครับ
ไปไปอาบน้ำลูกไปอาบน้ำ
มา
ป้าป้าเป็นคุณบุญทินแต่ป้าจะกลัวอะไร
เอามองกล้องด้วยครับมองกล้องครับบนลุก action
มันมีจระเข้เลยค่ะ
มองกล้องมองกล้อง
ได้ครับ
เราเป็นคนบังคับช้างแล้วตาตา
บังคับช้างช้างไปตรงนี้
หันหน้ามา
ช้างเดินตรงนี้ไปเลย ให้เขาบังคับอ้าอย่าเพิ่ง
พี่ฟ้าเมื่อกี้พ่อ คุณพ่อกับตาตาบังคับช้างเดินแล้วไม่มีคนบังคับเก่งปะล่ะ
ให้เขาจับ เขาจับอยู่ข้างหลัง
จอมไม่ได้เออจอมดิ เออเรื่องจอมไม่ได้หรอ
ไป
ขับบายบายลุงกันหน่อย
โดโด
ดูโด
ดูมองกล้องด้วยครับ
มองกล้องอลิสายิ้ม
หยุดโดโด หยุดโดโดอย่าไปโดโด
สอง มา ได้ครับมาลูกมา
โดโดไปสู้ควายเลย เขาขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
มายกหางขึ้นครับ
ได้ยังไง
เขาถูกฝึกมา
มุดไม่มามุดไม่มาเดียว
ป้าต้องดู อืม
ผมก็ยอมมากดักนุ่งนุ่งแหละ จากขนาดน้อย ในมุดไม่มาเนี่ย
สงสัยจะลงก่อน
ลงมือนะฟ้าใสลงมือ
ลงไปแล้ว
พี่ฟ้าจับอาริซ่าด้วย
เต่าไหม ระวังมือนะคร
ดูอัลิซาเด็กสภาพ
บ ชิดเอ้า
สภาพสียงฟู
ปลดเข็มขัด พี่ฟ้าคุณแดงเข็มขัด โอเคครับ
สู้คนอเมริกา ต้องเก่งปี
ครับครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
จับมือมันหน่อยจับหน่อยบ๊ายบาย
ลงไปจับข้างล่างก็ได้ครับ
บายจับข้างล่าง
ป้อนอาหาร
ไปเดี๋ยวไปซื้ออาหารให้มัน
ลองอย่าไปจับราวบันไดนะไม่มีมด
เออถือ
ช้าๆนะ
จับมือหนูหน่อย
มาสิคะ
เราจะไปไหน เราจะไปป้อนอาหารค่ะ
ตอนไปอาบน้ำแป๊บลูกอ่ะไปป้อนอาหารช้างป้อนอาหารช้าง